ก็ขอกราบสวัสดีคนไทยที่เคารพรักทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแจกแอปเน็ตฟรีนะครับ ก็เป็นแอปเจ้าตัวนี้นะครับ นี่เลยนะครับ หาโหลดได้ที่ Play Store ครับ ก็ผมไม่มีเน็ตนะครับ นี่นะครับ ผมไม่มีเน็ตนะครับ ผมไม่มีเน็ตนะครับ ก็เราก็เข้าแอปตัวนี้กันเลยนะครับ นี่นะครับแอปตัวนี้นะครับ เราก็เข้าไปเลยครับ แล้วมันขึ้นหน้าตามาแบบนี้ครับ เราก็ ตอนแรกอะครับ มันไม่ขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็กดอัปเดตก่อนนะครับ นี่มันจะอัปเดตที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดอัปเดตไปนะครับ แล้วผมจะเชื่อมโนโปรให้ดูนะครับ โนโปรนี่ไม่ต้องมีโปรสมัครก็ได้นะครับ แต่ว่า ตัวนี้ต้องมีโปรสมัครนะครับ นี่ ผมเล่นไม่ได้ครับ เพราะว่าผมไม่มีโปรนะครับ ผมไม่มีโปรดอกจัน 935 นะครับ ก็อย่าลืมกันรั่วด้วยนะครับ ดอกจัน 935 ดอกจัน 99 นะครับ กันรั่วนะครับ ต้องเติมเงินครบ 100 บาทก่อนนะครับ ถึงจะสมัครได้นะครับ ดอกจัน 935 นะครับ ผมไม่มีโปรนะครับ ผมจะเชื่อมโนโปรนะครับ นี่ครับ เชื่อมติด เอาเซิร์ฟเต็ม นี่นะครับ เชื่อมติดแล้วนะครับ ผมจะเข้า YouTube ให้ดูนะครับ นี่ครับ เล่นได้นะครับ นี่นะ มันเล่นได้นะครับทุกคน นี่นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ